สวัสดีจ้า คลิปนี้เพนก็จะสอนวิธีการลบประวัติการชม และประวัติการค้นหาใน YouTube นะคะ ก็มีหลายๆคนบอกว่าลบประวัติแล้วทำให้ซับไม่หาย ก็ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> ไม่กล้า confirm จ้า ก็เลยมีเพื่อนๆหลายคนลบยังไงทำยังไง ไม่รู้ว่าทำยังไงค่ะ ก็เลยจะมาแนะนำสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่จ้า มือเก่าแล้วก็คงทราบแล้วล่ะจ้า ก็สำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ก็ไปเลยจ้า ก็ไปคลิกเข้าแอป YouTube เลยจ้า ก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ ต่อไปเราก็ไปมุมขวาล่างสุดจ้า ไปที่คลังวิดีโอเลยจ้า เราก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ เราก็ไปคลิกที่ประวัติการเข้าชมเลยจ้า ไปเลย แล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะขึ้นแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วเราก็ไปที่มุมขวาบนสุดจ้า จุด3จุด คลิกเข้าไปเลยจ้า ต่อไปเราก็ไปที่การควบคุมประวัติการเข้าชมจ้า คลิกเข้าไปเลยจ้า ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ พอขึ้นหน้านี้แล้วเราก็จะทำการล้างประวัติการดูจ้า แล้วก็ล้างประวัติการค้นหาจ้า อันดับแรกเราคลิกเข้าไปล้างประวัติการดูจ้า ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ เราก็ข้างล่างเลยจ้ะ จะมีว่ายกเลิกแล้วก็ล้างประวัติการดูจ้ะ เราก็ไปที่คลิกที่ล้างประวัติการดูเลยจ้า ล้างเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะไปที่ล้างประวัติการค้นหาจ้า คลิกเข้าไปเลย ก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างสุด ก็จะมีล้างประวัติการค้นหาจ้า คลิกไปเลยจ้า ล้างประวัติการค้นหาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครที่กลัวจะลืมล้างประวัติหรือว่าให้ล้างประวัติอัตโนมัติค่ะ ก็ไปที่จัดการกิจกรรมทั้งหมดจ้า ก็คลิกเข้าไปเลย ตรงนี้จะมีให้เราตั้งค่านะคะอ้าวขออภัยมันขึ้นเป็นภาษาสเปนนะคะ เราก็ไปคลิกตรงที่มีถังขยะแล้วก็นาฬิกาจ้า ในภาษาสเปนจะบอกว่า eliminación automática ตรงนี้ค่ะก็คือลบอัตโนมัติจ้า ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงนาฬิกาและขยะนะจ๊ะ มันก็จะขึ้นมาให้เลือกว่าให้ลบอัตโนมัติอันแรกเนี่ยให้ลบอัตโนมัติ 3 เดือนนะคะ อันที่2เนี่ยก็จะให้ลบอัตโนมัติ 18 เดือนค่ะ อันที่ 3 ก็จะให้ลบอัตโนมัติ 36 เดือนจ้า แล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็คือไม่ลบเลยจ้ะ ไม่ลบอัตโนมัตินะคะ ก็เราก็เลือกต่ำสุดค่ะ เลือกไปเลย แล้วก็คลิกถัดไปจ้ะ ภาษาสเปนจะเป็น siguiente คือถัดไปสีฟ้าเนี่ยค่ะ คลิกไปเลย แล้วก็คลิกตรงปุ่มข้างล่างสีฟ้าๆเนี่ยค่ะ ภาษาสเปน entendido ก็คือเข้าใจ ภาษาไทยก็น่าจะขึ้นตกลงอะไรนี่แหละ ไม่แน่ใจขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่ามือถือเป็นภาษาสเปนนะคะ ก็คลิกปุ่มฟ้าๆไปเลยจ้ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ออกไปเลยค่ะออกเลย เนี่ยประวัติการเข้าชมเราก็จะไม่มีแล้วจ้ะ รายการนี้ไม่มีวิดีโอ ก็คือไม่มีประวัติการเข้าชม นี่ค่ะ เราไปที่คลังวิดีโอ อีกครั้งหนึ่งเพื่อดูประวัติการเข้าชมไม่มีแล้วจ้ะ ก็คือล้างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ